แมงขีสูตรพี่น้องแมงขีสูตรหลายปีศีร์และพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่ในก๊กเสาเฮือนนี่พี่น้องอยู่ในก๊กเสาเฮือนไม่อาจเลยพี่น้องเอ้ยก๊กเสาเฮือนข่อยนี่แมงขีสูตเห็นห้างอยู่หลายปีเด้อพี่น้อง คนออกมาเสียขี่พี่น้องเลยออกมาอะไรกะมีโตตายพี่น้องดิตายกองอยดิออกมาอลไก็ตายน้ำพี่น,อน้องดูนี่เศร้าหัวกันนี่พี่น้องไม่ขี่สูตรเวลาเขาไปต้อ,องมันเลยพี่น้อง มันจะมาจับหัวพี่น้องจับผมติด๊ดผมตรงต้นตรงตรง้นแล้วแมงอันนี้พี่น้องเลยเวลา,าไปตองเฮือนตองหังเพนะบริณีแต่เฮือนบริณีแต่เฮ้าอะไรจับผมติดผมอยู่เพิ่อนเอินว่าแม่งขี่ซูดพี่น้องเลยเป็นปกกูเข้าไปนกกเสาเฮือนพี่น้องมาเบิ่งนํำกัน ออกมาตายนากะมีพี่น้องตั้งเหิดพี่น้องเลยคือออกมาตายนํเด่นนี่กองอยู่ีนพี่น้องโดนๆแล้วเพิ่นออกมาออกมาตายพี่น้องขันอบไปต้อ,องถูกกระวนแล้วก็ติดหัวติดหางพี่น้องเอ้ยติดผม้มไปออกง่ายแหมเพิ่นก็ได้มาเบิง่งมาส้มน้ำข่อยเดอ้อพี่น้องเดอ้อแม่งขีสุดแม่งขี่สุด อยู่ในกกเสาเฮือนพี่น้องโพดโพมะโม่หมักแตงอึดบนเห็นเฮือนเห็นหังแต่นอนกเอ้ยมาส้มมาส้มพี่น้องมาส้ม